12 นิสัยเปลี่ยนชีวิตนะครับ ครั้งนี้เป็นตอนที่ 4 แล้วนะครับ ก็วันนี้ผมหยิบมา 3 นิสัยนะครับ ก็เช่นเคยนะครับเพื่อนๆผมไม่ได้จะมาสปอยเนื้อหาอย่างละเอียดนะครับ ผมจะพูดในการเหมือนสรุปนิดนึงนะครับ หยิบที่ผมไฮไลท์ไว้ แต่ถ้าใครต้องการอ่านแบบละเอียดแล้วก็ได้อรรถรสเนี่ย ผมแนะนำให้ไปซื้อหนังสือมาอ่านนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยเนาะ วันนี้นิสัย 3 นิสัยที่ผมหยิบมาจากเล่มนี้ก็คือ นิสัยแรกคือเขาไม่บอกว่าให้ลองคิดช้าดูครับ ในแง่หนึ่งครับ ทุกข์ของคนเราเนี่ยเกิดจากการคิดมาก แต่ว่าอีกแง่หนึ่งเนี่ยก็เกิดจากการคิดน้อย คิดน้อยเนี่ยหมายถึงใช้ความคิดน้อยเกินไปครับ ก็เลยไหลไปตามอารมณ์ นำมาซึ่งการทำอะไรที่จะต้องเสียใจภายหลังนะครับ การคิดน้อยก็อย่างเช่นพวกทะเลาะกับคนใกล้ตัว หรือว่าตวาดเสียงดังลงไม้ลงมือ หรือว่าเผลอกินขนมทั้งๆที่ก็อยากจะลดความอ้วนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเช่นพวกพฤติกรรมที่แบบดีชั่วรู้หมดแต่มันอดไม่ได้นะเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่เป็นเช่นนั้นนะครับ เพราะว่ามนุษย์ขับเคลื่อนชีวิตไปด้วยอารมณ์นะครับ พี่นิ้วกลมได้ยกความรู้จากหนังสือ Thinking Fast and Slow มานะครับ ก็คือที่เขามีแบ่งเป็น2 part นะครับ ระบบความคิดของเราเนี่ยมันมี2ระบบครับที่เขาบอกก็คือคิดเร็วกับคิดช้านะครับ ไอ้ส่วนคิดเร็วเนี่ยคือมันเป็นส่วนที่ใช้สัญชาตญาณครับทำงานอัตโนมัติรวดเร็ว อย่างเช่นตอนที่เรา แบบชกคนที่วิ่งเข้าหาทั้งที่เขาจะวิ่งมากอดอะไรแบบนี้มันเป็นเหมือนปฏิกิริยาตอบโต้อัตโนมัตินะครับ เขาบอกว่าส่วนนี้มันเป็นส่วนที่เราอาจจะควบคุมไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้ใช้ความคิด ส่วนลึกลึกมากนะครับ มันเหมือนเป็นสิ่งที่เหมือนกับสัตว์นะครับ มันเป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะครับ แต่ว่าระบบที่2เนี่ยมันจะเป็น ระบบที่คิดช้า แล้วก็ต้องใช้เวลาในการคิด แล้วก็ต้องอาศัยความสนใจ และจะหยุดชะงักทันทีถ้าสมมติเราหันไปสนใจสิ่งอื่น เพราะว่าระบบคิดช้าเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงวิธีทำงานของระบบที่1ได้นะครับ เขาบอกว่าจุดอ่อนของระบบที่2นั่นก็คือมันไม่สามารถรับมือภารกิจหลายอย่างได้ในเวลาเดียวกันนะครับ การจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างมากเนี่ยอาจทำให้มองไม่เห็นอย่างอื่นที่ไม่อยู่ในความสนใจนะครับ มันเหมือนกับช่วงกดสวิตช์นะครับ ตั้งโหมดพิเศษ เช่น ถ้าสมมุติเรานัดเพื่อนสาวไว้หน้าสถานที่จัดคอนเสิร์ตเนี้ย ระบบที่2จะกำหนดระบบที่1ให้มองหาเฉพาะผู้หญิงผมยาวคล้ายเพื่อนของเรานะครับ ก็คือไอตัวระบบที่2นะมันจะสั่งการระบบที่1นะครับ ระบบที่1เนี่ยเป็นระบบที่คิดเร็วนะครับ ส่วนระบบที่2คือระบบที่คิดแบบใคร่ครวญนะครับ เขาบอกว่าเรา ชีวิตเราเนี่ย มันชอบลงเอยด้วยการดำเนินไปตามระบบที่1เป็นซะส่วนใหญ่มากกว่าระบบที่2นะครับ หมายความว่าเราใช้ชีวิตตามความรู้สึกและประสบการณ์ในอดีตมากกว่าใช้ความคิดและไตร่ตรองด้วยเงื่อนไขปัจจุบันนะครับ แต่ว่าความท้าทายก็คือระบบที่1เนี่ยมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติใช่ไหม แล้วก็ระบบที่2เนี่ยต้องใช้ความพยายามในการเรียกขึ้นมาใช้งาน ซึ่งไม่แปลกเพราะว่าการคิดช้าเนี่ยใช้สมองส่วนหน้าซึ่งพัฒนาในมนุษย์มากกว่าสัตว์เลี้ยงครับ เราจำเป็นจะต้องใช้ระบบ1อย่างว่องไวเพื่อเหตุผลในการอยู่รอดนะครับ แล้วเราจะใช้ระบบที่2เพื่อควบคุมชีวิตทิศทางได้ยังไงใช่ไหม ก็คือเขาบอกว่าการเคลื่อนที่เร็วเนี่ยมีผลทำให้ระบบที่2ได้ทำงานน้อยลงนะบางทีถ้าสมมุติเราอยากใช้ระบบที่2เนี่ยเราต้องนั่งนิ่งๆคิดนะครับ หรือว่าอยู่กับที่อย่างเขาบอกว่าอย่างตอนที่เราวิ่งอย่างเงี้ยระบบที่2ก็จะทำงานได้ไม่ดีเพราะว่าสัญชาตญาณมันจะแบบสมองมันจะไม่ระวังสิ่งต่างๆเวลาเราวิ่งเวลาเราเคลื่อนไหวอะไรเงี้ย เขาบอกว่าการเปลี่ยนกิจกรรมอย่างรวดเร็วไปมาก็ลดทอนประสิทธิภาพของระบบที่2เช่นกันนะครับคนที่ยุ่งวุ่นวายกับอะไรหลายอย่างเนี่ยย่อมมีสมองที่เหนื่อยล้าเพราะว่าต้องใช้พลังงานมหาศาลในการสับรางความคิดนะครับเมื่อระบบที่2อ่อนล้าเนี่ยจังหวะนั้นเองที่อารมณ์จะล่อลวงเข้าไปในทิศทางอื่นนั่นก็คือจังหวะที่ระบบที่1นั้นเข้ามาแทนนะครับ เขาบอกว่า วันที่ใช้ความคิดเหนื่อยหนักมาทั้งวันเนี่ยมันก็เลยลงเอยด้วยการ กินขนมหวานชิ้นใหญ่เหล้าสักขวดหรือว่าบางอย่างที่เคยตั้งใจไว้ว่าจะไม่ทำแต่มันก็ทำจนได้นะครับ เพราะว่าไอ้สมองเนี่ยมันล้ามากคนที่ยุ่งวุ่นวายกับการใช้ความคิดเนี่ยจึงมีแนวโน้มที่จะเกรี้ยวกราดเห็นแก่ตัวแล้วก็ใช้คำพูดรุนแรงเหยียดคนอื่นแล้วก็ตัดสินใจลวกๆนะครับ เขาบอกว่าเมื่อรู้ธรรมชาติแล้วเนี่ยก็ย่อมตระหนักมากขึ้นได้ว่า ถ้าสมมุติต้องบังคับให้ตัวเองทำอะไรบางอย่างอย่างเข้มข้นเนี่ยเราจะมีความสามารถควบคุมตัวเองน้อยลงในความท้าทายถัดไปนะครับถ้าเต็มที่กับสิ่งในสิ่งหนึ่งไปแล้วนะครับย่อมยากที่จะเต็มที่อีกภารกิจใช่ไหมครับ เขาบอกว่าระบบประสาทของเราเนี่ยมันจะดูดซึมกลูโคสในเลือดมากนะครับ มากกว่าอวัยวะส่วนใหญ่ในร่างกายนะครับแล้วก็กิจกรรมทางสมองที่ต้องใช้ความพยายามสูงเนี่ยยิ่งต้องการกลูโคสมากเป็นพิเศษเมื่อผ่านการคิดวิเคราะห์เรื่องยากอย่างหนักครับเราจะเข้าสู่ภาวะน้ำตาลตกนะครับพี่นิ้วกลมก็เลยแนะนำว่า ให้เราพกลูกอมไว้ในกระเป๋านะครับ <laughs> เอาไว้กินไว้เติมน้ำตาลเวลาเราใช้สมองหนักๆนะครับ คนที่มีความกังขากับสัญชาตญาณของตัวเองนะครับเป็นคนที่มีเหตุผลมากกว่าซึ่งหมายความว่าเขาควบคุมตัวเองได้มากกว่านะครับ บางทีเราอาจจะต้อง เชื่อความคิดในระบบที่2มากกว่าระบบที่1แค่นั้นเองนะครับที่เขาจะสื่อเนาะ โอเค ระบบที่2ก็ นิสัยที่2ของวันนี้ก็คือ ฝึกฟังนะครับ เขาบอกว่าลองถามตัวเองดูสิครับว่าเพื่อนๆครั้งล่าสุดที่เพื่อนๆฟังเนี่ยฟังคนอื่นพูดเนี่ยคือเมื่อไหร่นะครับแล้วเมื่อไหร่ ที่คุณรู้สึกว่ามีใครรับฟัง คุณอย่างเข้าอกเข้าใจจริงๆนะ ทุกครั้งที่พูดเนี่ยเราไม่ได้ฟังนะให้จำไว้นะครับ ถ้าสมมุติอยากได้ยินต้องหยุดพูดบ้างและรับฟังอย่างแท้จริงซึ่งมิได้หมายถึงการนิ่งเงียบขณะที่คนพูดพล่ามนะครับบทสนทนาที่ดีเนี่ยมักเกิดจากวิธีตอบสนองของผู้ฟังที่สามารถทำให้ฝ่ายแสดงความคิดเห็นหรือความรู้สึกออกมาอย่างชัดเจนครับขณะเดียวกันผู้ฟังก็ตกตะกอนความคิดของตัวเองไปด้วยการฟังเนี่ยมันเลยทำให้เราเข้าใจคนตรงหน้าเข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าใจโลกใบนี้มากขึ้นเพราะเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ หลายครั้งที่คนที่เขาพูดกับเราครับ เขาก็ได้ฟังความคิดของตัวเองผ่านการพูดของเขาเองเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ไปพูดแทรกไม่ได้ไปพูดอะไรเนี่ย เขาก็จะได้ยินความคิดตัวเองหรือบางทีเขาอาจจะเกิดไอเดียจากการพูดของตัวเองให้เราฟังก็ได้นะ เขาบอกว่าหลายครั้งนะพี่นิ้วกลมบอกว่าหลายครั้งที่ผู้ให้สัมภาษณ์นะบอกกับเขาว่าเขาได้คิดอะไรหลายอย่าง จากคำถามของพี่นิ้วกลมแล้วก็ บ่อยครั้งนะพี่นิ้วกลมได้รับคำขอบคุณทั้งที่เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยควรเป็นฝ่ายที่จะขอบคุณแขกรับเชิญมากกว่านะครับเขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนให้เห็นว่า ชีวิตปกติเนี่ยเรามีผู้รับฟังและซักถามกันอย่างจริงใจใคร่รู้เนี่ยน้อยมากนะครับและการถูกรับฟังสำคัญต่อการทำความเข้าใจตัวเองของผู้พูดมากทีเดียวนะครับ เขาบอกว่า มันมีเทคนิคการฟังหลายวิธีนะครับเขาจะบอกว่าประมาณนี้ก็คือเทคนิคที่1ก็คือจงสงสัยใคร่รู้นะครับ นิสัยที่ทำให้เราอยากฟังเรื่องของทุกคนเนี่ย เพราะว่าเห็นความน่าสนใจในเรื่องที่เขาเล่าเนี่ยก็คือจงสงสัยใคร่รู้นะครับ อย่างที่2ก็คืออย่าเดานะ กำแพงปิดกั้นการสื่อสารอย่างหนึ่งก็คืออคตินะประเภทที่คิดว่าฉันรู้จักเธอดีแค่อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่เนี่ยพวกนี้อย่าทำนะเพื่อนๆเพียงฝ่ายตรงข้ามพูดไม่กี่คำเราก็พูดสวนทันทีอะไรแบบนี้อาการนี้มักเกิดขึ้นกับคนใกล้ชิดบางทีเราอาจจะทำให้รู้ตัวนะอย่างเช่นพ่อแม่พี่น้องคนรักหรือว่าเพื่อนสนิทนะครับ ซึ่งจริงๆเราอาจจะคิดว่าเรารู้จักเขาดีนะครับแต่ว่า อย่างถ้าเราตั้งใจฟังเขาอย่างแท้จริงบางทีเราอาจจะรู้จักเขามากขึ้นหรือบางทีเราอาจจะเดาผิดก็ได้เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะพูดตัดบทเขานะครับฟังอย่างตั้งใจครับมันจะเป็นการดีที่สุดนะครับอย่าเพิ่งไปพูดขัดเนาะ อันที่3ก็คือตั้งคำถามว่าเขาเล่าให้ฟังทำไมนะครับ คุณเคสผู้แนะนำเทคนิคเนี่ยเขาบอกว่า มีเพื่อนพนักงานคนหนึ่งครับเล่าให้ฟังว่า กำลังจะย้ายขึ้นไปอยู่ชั้นบนแล้วนะครับมีความเป็นไปได้หลายประการที่ซ่อนอยู่ในคำบอกเล่านี้นะหากเราสงสัยว่าเขาพูดทำไมเราอาจจะได้ยินว่าเขาเล่าเรื่องนี้พร้อมกับถอนหายใจเบาๆนะครับถ้าสมมุติเราตั้งใจหรือว่าหายใจแรงด้วยความตื่นเต้นหรือว่ากำลังใช้มือนวดขมับอยู่สิ่งที่ไม่ได้บอกออกมาต่างหากครับคือเนื้อแท้ที่แท้จริงนะครับ ศาสตราจารย์อัลเบิร์ตเมทราเบียนเนี่ย แจกแจงว่าคำพูดนั้นมีผลต่อการรับรู้ของเราแค่ 7% นะ น้ำเสียงและโทนเสียงมีผลถึง 38% แต่ก็ยังน้อยกว่าสีหน้าท่าทางและภาษากายเนี่ยมีผลถึง 55% เลยทีเดียวนะครับฉะนั้นเมื่อใครสักคนบอกเล่าเรื่องใดเนี่ยหากอยากฟังให้เข้าใจเนี่ยต้องฟังมากกว่าแค่ถ้อยคำนะอันนี้ ก็น่าสนใจนะ ขั้นตอนที่4ก็คือไม่ต้องกลัวความเงียบครับบางทีเราอาจจะกลัว dead air ใช่ไหมเพื่อนๆเราพูดกันบางทีมันเกิดความเงียบปุ๊บเราก็จะรีบพูดขึ้นมาเพื่อไม่ให้มัน dead air ใช่ไหมเขาบอกว่า ไอ้เวลาที่ผู้พูดกำลังเงียบอ่ะผู้พูดกำลังใคร่ครวญแล้วก็เลือกสรรคำที่จะสื่อความในใจออกมา ซึ่งมักเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งเขาบอกว่าให้นับว่าความเงียบเนี่ยมันเป็นคำพูดชนิดหนึ่งเช่นกันดังนั้น การพูดแทรกทำลายความเงียบหลายครั้งเนี่ยมันเป็นการทำลายบทสนทนาที่ดีนะอันนี้ก็น่าสนใจนะ5ก็คืออย่าฟังแบบวิ่งหนีหมีครับคืออะไร เขาบอกว่านักประสาทวิทยาแห่ง Southern California Los Angeles เนี่ยสแกนสมองของผู้เข้าร่วมซึ่งมีจุดยืนทางการเมืองหนักแน่นชัดเจนเพื่อสำรวจช่วงเวลาที่เขาถูกท้าทายความเชื่อนะครับพบว่าบางส่วนในสมองพวกเขาเนี่ยเคลื่อนไหวเหมือนกำลังถูกหมีวิ่งไล่นะครับ คือรู้สึกไม่ปลอดภัยอยู่ตลอดเวลาอะมิกดาลาในสมองซึ่งมีหน้าที่ตอบสนองต่ออันตรายถูกกระตุ้นอย่างหนัก ในโหมดนี้ครับเราไม่อยากฟังใครเพราะว่าดุลพินิจที่ดีหายไปแล้วก็การอยู่ในโหมดนี้นานๆบ่อยๆเนี่ยมันไม่เป็นผลดีต่อจิตใจนะเพราะว่าคนที่มีอะมิกดาลาตอบสนองไวเกินไปเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องความวิตกกังวลแล้วก็ซึมเศร้าได้นะ แน่นอนว่าไม่มีใครอยากถูกหมีวิ่งไล่หรอกครับผู้คนจำนวนมากจึงเลือกคบหาเฉพาะคนที่คิดคล้ายกัน แต่ในความเป็นจริงนั่นเป็นเรื่องอันตรายนะเพราะว่า เวลาเจอความคิดต่างก็ยิ่งตอบสนองรุนแรงมากขึ้นนิสัยที่ควรค่าต่อการฝึกก็คือความสามารถที่จะอยู่กับความไม่แน่นอนครับความสงสัยไม่แน่ใจผู้ฟังที่ดีสามารถอยู่ในพื้นที่สีเทาไม่ขาวจัดหรือดำจัดนะครับ ในพื้นที่นี้เองครับจะก่อเกิดความคิดสร้างสรรค์และนำไปสู่วิธีคิดใหม่ๆนะ มีงานวิจัยเผยให้เห็นครับว่าความซับซ้อนทางความคิดเชื่อมโยงกับความเมตตาต่อตนเอง คนที่เชื่อว่าเรื่องราวต่างๆซับซ้อนกว่าจะสรุปแบบฟันธงได้เนี่ยมักจะสามารถรับฟังคนอื่นได้โดยไม่วิตกกังวลนะครับ ไม่รู้สึกเหมือนถูกหมีไล่ล่าทั้งนี้เราควรทดไว้ในใจว่าการฟังไม่ได้หมายความว่าเราเห็นด้วยกับใครคนนั้นแต่ว่า มันคือการแสดงออกถึงการให้เกียรติต่อมุมมองนั้นนะครับยอมรับว่าความจริงไม่ได้มีหนึ่งเดียวบางครั้ง ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้เกิดจากการคิดเหมือนกัน หากเกิดจากการให้เกียรติความคิดที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ6ก็คืออย่าทำให้กลายเป็นเรื่องของตัวเอง ผู้ฟังจำนวนหนึ่งครับชอบเปลี่ยนบทสนทนาให้กลายเป็นเรื่องของตัวเองอันนี้เคยสังเกตไหมบางทีแบบเขากำลังเล่าเรื่องลูกของเขาอยู่แล้วก็พูดทับขึ้นมาเป็นเรื่องลูกของตัวเองอะไรเงี้ย เขากำลังพูดเรื่องของเขาอยู่ว่าอย่างนู้นอย่างนี้เราก็สมัยฉันเนี่ยเห็นไหม การฟังที่ดีคือการฟังเพื่อสานต่อเรื่องที่เขาเล่านะครับ เหมือนนักแสดงตลกที่ด้นสดเก่งนะครับเขาต้องอยู่ณตรงนั้นทั้งตัวและใจเขาจึงปล่อยมุกสดๆได้แบบนั้นเพราะฉะนั้น เราควรทำหน้าที่ปล่อยไหลไปตามบทสนทนาไม่ควรจะขัดแล้วก็เอามายกเป็นเรื่องของตัวเองนะครับ ข้อ7คือไม่ยัดเยียดคำแนะนำอันนี้ ผมยอมรับผมก็เป็นนะ <laughs> เขาบอกว่าผู้ฟังจำนวนมากเนี่ยโยนคำแนะนำใส่ผู้พูดก่อนที่เขาจะพูดจบด้วยซ้ำนะครับ เราควรจะตระหนักเสมอว่าหลายครั้งที่ผู้พูดบอกเล่าเนี่ยเรื่องราวเนี่ยไม่ได้ต้องการคำแนะนำ จากเรา เขาเพียงอยากจะระบายความในใจแล้วก็ต้องการคนรับฟังครับ การฟังที่ดีคือการไต่ถามเพื่อให้ผู้พูดได้ทบทวนไต่ตองด้วยตนเองนะครับ คำถามอย่างพวก คุณรู้สึกยังไงคุณชอบอะไรแล้วคุณไม่ชอบอะไรบ้าง สิ่งที่แย่ที่สุดของการเลือกทางนั้นคืออะไรแล้วสิ่งที่ดีสุดล่ะ คุณคิดว่ามีทางเลือกอื่นไหมหรือว่าคุณคิดว่ามีวิธีที่ดีกว่านี้ไหมหรือเปล่านะครับ คำถามเหล่านี้ครับล้วนแล้วแต่มีคุณค่าหากถามในช่วงเวลาที่เหมาะสม นี่คือการฟังโดยให้เกียรติสติปัญญาผู้พูดนะครับ หากเราเชื่อว่าเขาสามารถคิดเองได้หาคำตอบที่ดีได้ด้วยตัวเองเนี่ยเราก็ควรทำเพียง ป้อนคำถามชวนคิดเพื่อให้เขาสืบค้นลงไปจนเจอปัญญา ที่มีในตัวเองอยู่แล้วนะครับ 8 ก็คือฟังตัวเองนะครับ นี่คือเทคนิคสำคัญอีกประการก็คือระหว่างฟังคนอื่นเนี่ย เราควรใส่ใจเสียงต่างๆที่ผุดขึ้นในใจด้วยนะครับ เขาบอกว่าเมื่อเราได้ยินเสียงภายในใจเนี่ยบางทีเราอาจจะแย้งนะแต่ว่าเราไม่ควรจะแย้งออกไปให้เราคิดไว้ในใจแล้วก็ฟังเขาจนจบไม่ควรจะกลั่นกรองตัวเองก่อนนะครับว่าควรถามหรือไม่ควรถามอะไร การฟังตัวเองไม่เพียงทำให้เราให้เกียรติคนอื่นนะครับแต่ว่ายังช่วยบ่มเพาะนิสัยของการเป็นผู้ฟังที่ดีด้วยนะ เขาบอกว่าบ่อยครั้งเหมือนกันนะที่ พอเรารู้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเราก็ตระหนักขึ้นมาว่า ไม่บังอาจไปแนะนำชีวิตเขาได้เลยนะเพราะว่าเงื่อนไขในชีวิตของ เขากับเราเนี่ยช่างต่างกันนะครับเสียต้นสติปัญญาของเราเนี่ยไม่อาจจะคิดอะไรออกเมื่อนั้น ก็เป็นช่วงเวลามหัศจรรย์นะครับเมื่อเราตระหนักว่าไม่มีใครรู้จักชีวิตของคนนั้นดีเท่าเจ้าตัวเองนะครับ และผู้รับฟังที่ทำหน้าที่เหมือนเสมือนกระจกใสเนี่ยทำให้เขามองเห็นตัวเองกระทั่งขบคิดบางอย่างออกมาได้ด้วยตนเองเมื่อไหร่ที่ห้วงยามนี้เกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายจะรู้สึกประทับใจกันและกันและขอบคุณที่ได้เรียนรู้จากกันและกันอย่างลึกซึ้งนะครับทิ้งท้ายว่า ยิ่งฝ่ายหนึ่งฟังอีกฝ่ายก็จะยิ่งอยากเล่ายิ่งเล่าสู่กันฟังความสัมพันธ์ก็จะยิ่งเปี่ยมด้วยความเข้าใจนั่นเองนะครับ ชีวิตเปลี่ยนด้วยสองหูของเรานะครับ หากคำตอบเมื่อไหร่กันที่คุณรู้สึกว่ามีใครสักคนรับฟังอย่างเข้าอกเข้าใจคุณจริงๆหากคำตอบคือวันนี้คุณเป็นคนโชคดีคนหนึ่งนะครับ แล้วครั้งสุดท้ายที่คุณฟังคนอื่นพูดคือเมื่อไหร่ ถ้าสมมุตินึกไม่ออก ไม่เป็นไรเริ่มครั้งแรกพรุ่งนี้ได้เลยนะครับ อีกบทหนึ่งก็คือ <laughs> อีกบทหนึ่งก็คือคิดถึงคนอื่นอันนี้ผมว่าดีมากๆนะ คิดถึงคนอื่นก็คือการให้คนอื่นบ้างนะครับ เขาบอกว่าความสัมพันธ์ที่ดีต่อคนรอบข้างเนี่ยคือกุญแจสำคัญ ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพแล้วก็ความสุขในชีวิตของเราอย่างมากนะ ความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยส่งผลต่อความสุขมากกว่าความรวยนะครับชื่อเสียงรางวัลยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยมันอาจจะมีความสุขไม่เท่ากับความสัมพันธ์ก็ได้อันนี้หลายคนน่าจะเคยได้ยินนะ เขาบอกว่าส่วนตัวของเขาแล้วเนี่ย คนรวยที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับสังคมใช้ความได้เปรียบของตนมาเกื้อกูลคนเสียเปรียบเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีความสุขมากกว่าคนรวยที่เฝ้าแต่คิดถึงการสั่งสมเพิ่มพูนความมั่งคั่งให้กับตัวเองเป็นฝ่ายเดียวนะครับ ซึ่งการเกื้อกูลเนี่ยมีได้หลายรูปแบบนะครับไม่ใช่แค่การบริจาคการกุศลเท่านั้นแต่อาจจะเป็นการช่วยเหลือด้วยความคิดก็ได้นะครับหรือว่า สร้างโครงการสนับสนุนผู้ด้อยโอกาสหรือว่าสร้างสถานที่ที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนหรือว่าจ่ายภาษีอย่างถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย เขาแล้วเราจะรักษาความสัมพันธ์ไว้ได้ยังไงนะครับเราจะสร้างสัมพันธ์ที่ดีได้อย่างไร ก่อนอื่นก็ลองถามคำถามเหล่านี้กับตัวเองดูเขาบอกว่า ใครคือคน3คนที่คุณชอบที่สุดนะครับใครคือหัวหน้าที่ดีที่สุดของคุณใครคือเพื่อนร่วมงานคนโปรดของคุณใครคือคนที่คุณนับถือมากที่สุดที่รู้จักในชีวิตจริงนะ เขาบอกว่า ถ้าสมมุติ จริงเขาบอกว่าลองตอบคำถามพวกนี้อย่างจริงจังแล้วก็ใคร่ครวญเพิ่มเติมว่าทำไมคุณถึงชอบคนเหล่านี้ทำไมถึงทำดีกับพวกเขาหรือว่าทุ่มเททำงานให้พวกเขา หนังสือ Outward Mindset เนี่ยเขาให้คำตอบว่าเพราะคุณรู้สึกว่าพวกเขาให้ความสำคัญกับคุณใช่ไหม เพราะฉะนั้นคุณก็ควรจะให้ความสำคัญกับเขาหรือว่าให้ความสำคัญกับคนอื่นเพิ่มเติมเช่นกันนะครับ เขาบอกถ้าสมมุติแบ่งกรอบ mindset ในเรื่องนี้เนี่ยมันแบ่งออกได้2แบบก็คือ inward mindset กับ outward mindset นะครับ inward mindset ก็คือกรอบคิดแบบมองเข้าหาตัวเอง แต่ถ้าเป็น outward ก็คือกรอบความคิดที่มองออกไปนอกตัวเองนะครับ เขาบอกว่าคนที่มองออกนอกตัวเองเนี่ยมักมีฐานความคิดว่า ยังมีความจริงอื่นมีวิธีคิดแบบอื่นมีคำตอบอื่นที่น่าสนใจนอกเหนือไปจากสิ่งที่ฉันรู้หรือสิ่งที่ฉันคิดและคำตอบนั้นเนี่ยอาจจะดีกว่าคำตอบของฉันด้วยนะครับกรอบคิดเช่นนี้ครับทำให้เขาใจกว้างรับฟังให้เกียรติและเห็นคนอื่นสำคัญ ไม่แปลกครับที่คนมี outward mindset เนี่ยจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอจากผู้คนที่คิดไม่ถึงอย่างเช่น ได้สูตรอาหารจากพ่อค้าแม่ขาย หรือว่าได้พบทางลัดเส้นใหม่จากคนขับแท็กซี่เพราะว่า พวกเขาเนี่ยใช้ชีวิตเปิดออกไม่ได้ปิดแคบอยู่กับตัวหรือว่ามั่นอกมั่นใจกับความรู้มันก็คือการเปิดใจครับเพื่อนๆ เปิดใจรับรู้สิ่งใหม่ๆเป็นน้ำไม่เต็มแก้วนั่นเองพูดง่ายๆก็คือเป็นน้ำไม่เต็มแก้วแล้วก็เขาบอกว่าเป็นนิสัยที่น่าฝึกฝนนะนิสัยเนี่ยก็คือพอเราเป็นคนแบบนี้เราจะ เขาเรียกมีเสน่ห์ต่อคนที่รอบข้างไม่ว่าเขาจะรู้จักเราหรือว่าเขาจะพบเจอเราเป็นครั้งแรกก็ตามนะครับ มันจะทำให้เราไม่แย่งคนอื่นพูดไม่โชว์ภูมิ แล้วก็กลายเป็นว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ตั้งคำถามที่ดีเพื่อเปิดโอกาสให้ คนอื่นได้พูดด้วยนะครับ เขาบอกว่าเป็นไปได้นะ ไม่ใช่ <laughs> เขาบอกว่าให้ลองทำความเข้าใจคนตรงหน้าว่าจุดมุ่งหมายที่ซ่อนอยู่ในคำพูดของเขานี่คืออะไรนะครับ นี่คือเรื่องสำคัญมากๆเพราะว่าเราอาจจะไม่ชอบคำพูดของเขาแต่เราสามารถเข้าใจจุดมุ่งหมายของเขาได้นะครับหรือกระทั่งสนับสนุนจุดมุ่งหมายของเขาด้วยซ้ำนะเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วคนเราต่างมีจุดมุ่งหมายด้วยที่ดีด้วยกันทั้งนั้นเพียงแค่วิธีการมันไม่เหมือนกันเพราะว่าบางทีครับเพื่อนๆลองสังเกตว่า บางทีเราก็ไม่ชอบวิธีพูดของคนนี้หรือว่า เพราะว่าการพูดของแต่ละคนมันต่างกันบางคนก็อาจจะพูดโบกไม้โบกมือสะบัดบางคนก็อาจจะพูดแบบ เอามือไว้กับตัวหรือว่ากอดอกพูดหรือว่า พูดอะไรเงี้ยที่บางทีเราอาจจะไม่ชอบวิธีการพูดของเขาแต่ว่า เมสเสจที่เขาจะสื่อครับจุดมุ่งหมายของเขาคืออะไรให้ลองตั้งใจฟังดีๆก่อนนะครับ ทุกวิธีการมีจุดมุ่งหมายเบื้องหลังทั้งสิ้นนะทดเรื่องนี้ไว้ในใจแล้วเราจะหยุดการตัดสินคนอื่นไว้ก่อนหรือว่าตัดสินช้าลงนะครับแล้วก็ให้ใช้ระบบที่2เหมือนที่เราคุยกันเมื่อบทที่แล้วนะ มาช่วยในการคุยการคิดเพื่อลงเอยด้วยการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกว่าเดิมนะครับ ไม่ต้องทะเลาะหรือว่าผิดใจกันโดยไม่จำเป็นนะครับ นอกจากนั้นการใช้กรอบคิดแบบ outward นะครับยังช่วยประสานความสัมพันธ์ที่แตกแยกได้ด้วยนะครับ ผู้บริหารแบรนด์ร้านอาหารท่านหนึ่งเคยเล่าว่าเขาต้องจัดการกับความขัดแย้งระหว่างพนักงานในแผนกต่างๆอยู่เสมอนะครับ ในช่วงเปิดร้านใหม่ๆเนี่ยฝ่ายจัดซื้อกับฝ่ายก่อสร้างเนี่ยมีเป้าหมายต่างๆกันนะครับ ฝ่ายก่อสร้างก็อยากทำงานให้เสร็จเร็วตามเวลา ฝ่ายจัดซื้อก็มีเป้าหมายใช้งบที่ถูก แต่พอผู้จัดการคนนี้เขาเรียกทั้งสองคนมาปรับความเข้าใจกัน แล้วเขาก็ถามว่าเป้าหมายของทั้งสองคนคืออะไร เป้าหมายเดียวทั้งสองคนก็มีเป้าหมายเดียวกันก็คือให้องค์กรได้สิ่งที่ดีที่สุดใช่ไหมก็คือได้งานดีเสร็จตรงเวลาแล้วก็ราคาไม่แพง จากนั้นครับบทสนทนาก็เปลี่ยนไปจากที่เคยใช้คำพูดที่มีแต่ว่าผมเปลี่ยนเป็นเรานะครับ จากนั้น จากผมคิดแบบนี้ก็กลายเป็นเราจะต้องไปถึงเป้าหมายนี้ได้ยังไงเราช่วยอะไรกันได้บ้างนะครับ หากใช้ความเข้าใจเรื่องระบบ1กับ2เนี่ยแล้วความเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ขับเคลื่อนด้วยอิทธิพลของอารมณ์มากกว่าเหตุผลเนี่ย มาผสมรวมกับวิธีคิดของ Outward Mindset เนี่ยเราย่อมจะมองเห็นว่าพฤติกรรมที่คนเราแสดงออกครับประกอบด้วยอารมณ์เป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นมันมีเหตุผลอยู่เบื้องหลังเสมอว่าจุดมุ่งหมายที่จำเป็นต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจ อันนี้ผมอยากจะเสริมว่าบางทีเราอาจจะเจอคนที่เขาใช้อารมณ์ในการพูดนะครับหรือว่าไม่ใช้อารมณ์ก็ตามแต่ว่าสิ่งหลักที่เราต้องสนใจอย่างแรกครับคือเราต้องรู้อยู่แล้วว่ามนุษย์เต็มไปด้วยอารมณ์อยู่แล้ว เราไม่ควรจะโฟกัสอารมณ์เราควรจะสนใจสิ่งที่เขาจะสื่อแล้วก็มาคิดคำนวณโดยใช้ระบบที่2นั่นเอง เขาบอกว่ามีความดีงามซ่อนอยู่ในบทสนทนาอันขัดแย้งหรือว่าบทสนทนาที่เราไม่ชอบใจนะครับ หากไม่ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลเนี่ยย่อมได้เห็นความงามของดาวดวงอื่นที่มีวงโคจรแตกต่างกันไปนะครับ เราเรียนรู้มาต่างกันเติบโตมาต่างกันมีจุดมุ่งหมายในชีวิตต่างกันนะครับเมื่อเห็นความถูกต้องอื่นเนี่ยจุดมุ่งหมายอื่นเราย่อมตระหนักว่าตัวเองเป็นเพียงส่วนเล็กๆของความจริงอันหลากหลายเท่านั้น และความสัมพันธ์ก็สำคัญเพราะว่าเหตุเนี้ย มันช่วยขยายขอบเขตการรับรู้ของเราออกไปจากดาวเล็กๆของเรานะครับ การรู้จักคนอื่นก็คือการเรียนรู้ความแตกต่างและท่องไปในโลกกว้างของความคิดนั่นเองนะ แรงขับเคลื่อนการกระทำที่ลึกซึ้งมากที่สุดในธรรมชาติของเราก็คือความปรารถนาจะเป็นคนสำคัญครับเพราะฉะนั้น การให้ความสำคัญกับผู้อื่นเนี่ย ไม่เพียงส่งผลดีต่อความสัมพันธ์เท่านั้นนะครับแต่ว่ามันยังทำให้คนคนนั้นมีแรงพลังในการลงมือทำสิ่งต่างๆด้วยบางทีครับ การที่เราชมคนแบบจริงจังจริงๆอ่ะมันอาจจะแค่5วิ7วิแต่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาได้มากมายนะครับ อย่างเช่น มีครั้งหนึ่งครับครูคนหนึ่งที่ดีทรอยต์ขอให้สตีวีมอริส ฟังเรื่องนี้ดีๆนะสตีวีมอริสช่วยหาหนูครับซึ่งพลัดหลงเข้ามาในห้องเรียน เธอเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากสตีวีเพราะว่าเขาเป็นเด็กตาบอด เขาก็เลยหูดีเป็นพิเศษ ซึ่งเป็นศักยภาพที่นักเรียนคนอื่นไม่มีนะครับ และนั่นเป็นครั้งแรกที่สตีวีได้ใช้ความสามารถ พิเศษนั้นแล้วก็รับรู้ถึงคุณค่าของตัวเอง หลายปีผ่านไปสตีวีก็ยังเล่าเสมอถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นว่าเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่สำหรับเขาจากวันนั้นเขาพัฒนาพรสวรรค์แห่งการได้ยินและก้าวต่อไปในวิชาชีพนักร้องนักแต่งเพลง สุดท้ายโลกก็ได้รู้จักเขาในนาม สตีวีวันเดอร์นะครับ โอ้ เรื่องนี้ผมพอผมอ่านแล้วผมโอ้โหนะ <laughs> จริงๆบางทีการที่เราขอให้เขาช่วยบางอย่างเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ เขาค้นพบพรสวรรค์ของตัวเอง ซึ่งเขาไม่รู้มาก่อนเลยก็ได้อันนี้มันก็น่าสนใจนะครับ ไม่จำเป็นต้องห่วงคำชื่นชมนะ ไม่ต้องเขินที่จะแสดงความรัก ยิ่งทำบ่อยก็ยิ่งชิน เขาบอกว่าให้เราเนี่ยลอง เอ่ยปากชมคนอื่นบ้าง ชมบ่อยๆ ชมแบบจริงใจนะครับ ชมแบบนุ่มนวล แค่นั้นนะครับ พอเราฝึกจนกลายเป็นนิสัยเนี่ย มันก็จะทำให้คนรอบข้างปฏิบัติกับเราดีขึ้น หรือว่า ทำให้คนรอบข้างเนี่ย มีความรู้สึกที่ดีขึ้น หรือบางทีเขาอาจจะมีกำลังใจในการทำงานของเขาเพิ่มขึ้นนะครับ มันเป็นการส่งพลังบวกครับเพื่อนๆเขาบอกว่าเดลคาร์เนกี้เนี่ย เล่าถึงสุภาษิตของวิลเลียมเพนนะครับที่เขาแปะไว้บนกระจกเพื่อให้ตัวเองเห็นทุกวันว่า สุภาษิตนั้นเขียนว่า เราจะผ่านเส้นทางนี้เพียงครั้งเดียวฉะนั้นความดีใดหรือความเมตตาปราณีใดที่เราสามารถทำได้ที่เราสามารถแสดงต่อมนุษย์คนใดได้ขอให้เราทำเสียตั้งแต่บัดนี้อย่าได้ผัดผ่อนชักช้าหรือละเลยมันเพราะเราอาจไม่ผ่านเส้นทางนี้อีกแล้ว สื่อถึงอะไรก็คือ คนเราเกิดมาครั้งเดียวครับ เราสามารถเมตตาส่งพลังบวกทำความดีกับคนอื่นได้เพราะฉะนั้น ทำตั้งแต่ตอนนี้นะครับอย่าเสียเวลารออย่าช้าอย่าละเลยมันเพราะฉะนั้น เพราะเราจะไม่รู้ว่าเราสามารถผ่านเส้นทางนี้ได้อีกครั้งไหมเราจะเกิดมาอีกครั้งหรือเปล่า ไหนๆเราเกิดมาแล้วครับส่งพลังบวกส่งสิ่งดีๆเถอะครับ เขาบอกว่าหากเลือกใช้ตัวเองเป็นศูนย์กลางเนี่ยเราย่อมมีโอกาสเรียนรู้จากคนอื่นอยู่แล้วนะ เมื่อร่ำรวย เนี่ยคำชื่นชมย่อมร่ำรวยมิตรภาพนอกจากนั้นเรายังสามารถเป็นผู้ร่ำรวยความเข้าใจจากการฟังให้ได้ยินถึงจุดมุ่งหมายแท้จริงในตัวผู้คนที่ผูกสัมพันธ์ด้วยครับความร่ำรวยชนิดนี้อาจทำให้เราไม่รู้สึกสักนิดว่าต้องมีเงินมหาศาลนะครับ ความร่ำรวยของเขาเนี่ยไม่ได้หมายถึงความร่ำรวยเงินทองนะแต่เขาหมายถึงความร่ำรวยในความสุขนะครับ ในเมื่อเรามีความสุขทุกวันกับคนรอบตัวมีมิตรภาพที่ดีกับเพื่อนที่คบหากันมานาน ได้สร้างสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนหน้าใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาทำงานกับใครก็ราบรื่นไม่ผิดใจนี่ไม่ใช่ชีวิตที่มีความสุขหรอกหรือนะครับ หากธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยถูกหล่อหลอมให้คิดถึงตัวเองเป็นอันดับแรก การคิดถึงคนอื่นก่อนตัวเองจึงเป็นนิสัยที่ต้องการฝึกฝนสำหรับตัวเอง เขาบอกว่าเขามีคาถาที่ท่องไว้ในใจเสมอครับว่าเราไม่ได้ถูกต้องทั้งหมด นั่นคือเหตุผลที่เราต้องอยู่บนโลกนี้ร่วมกับคนอื่นไงครับ และขอบคุณพวกเขาที่สอนให้เรารู้จักคำตอบอื่นของชีวิตนะครับ ผมว่าอันนี้มันดีมากนะมันเหมือนกันที่เราเปิดใจ แล้วก็ไม่ยึดตัวเองเป็นหลักครับไม่ ไม่มีอีโก้มาก อาจจะใช้คำนั้นก็ได้ เปิดรับความรู้ใหม่ๆเข้ามาตลอด มันก็จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น แล้วก็ส่งพลังบวกต่อเขา มันก็จะทำให้เขามีความสุขมากขึ้น ซึ่งพอเขามีความสุขเราก็มีความสุขด้วยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นเล่มไหนก็ เจอกันพรุ่งนี้แล้วกันครับเพื่อนๆ สวัสดีลาไปก่อน สวัสดีครับ